ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ
ครับ
อ่า เอาพี่นนท์ก่อนรางวัลอะไรบ้างคะ
รางวัลนะครับ
จำไม่ได้
เอ่อ Music of the Year ครับ Male Artist of the Year ครับ เป็นสองรางวัลของปีนี้นะครับ ใช่ แล้วก็ในวันนี้มีเบื้องหลังแบบของงานแต่ละชิ้นของนนท์จริงๆ หลาย ๆ ชิ้นอะไรเงี้ยมีพี่แอมนะครับ แล้วก็พี่ชนนะครับ ใช่มาด้วยนะครับ ใช่ ซึ่งนี่พี่แอมพูดหน่อย นี่รางวัล Music of the Year กับจำนนครับ
ใช่
คุณแอมครับ
ก็ปีที่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครมาสัมภาษณ์ตรงนี้บ้าง แต่ว่าพวกเราอ่ะได้พูดถึงเพลงจำนนที่เพิ่งปล่อยเมื่อปีที่แล้วในงานนี้นะคะ
เออ
แล้วก็ปีนี้ก็ผ่านมาปีนึงก็ได้รับรางวัลเป็นเพลงยอดนิยมแล้วก็แบบดีใจมากเลย แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วย support แล้วก็เอ่อโหวตให้กับเพลงนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจยังไงบ้างคะกับกับผลงานต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกำลังใจมากเพราะว่าเพลงจำนนเป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบใช้สมองหมดไปเยอะมากๆ เพราะมันเขียนยากมาก
<laughs> คนใน
แล้วเราก็ตั้งโจทย์ให้มันยากเองแล้วเราก็แบบว่าวางยาตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดมากๆในเพลงนี้ เพราะว่าเพลงก่อนๆที่ทำกับนนท์นะคะค่อนข้างจะมี feedback ที่ดีก็เลยกลัวว่าเออเดี๋ยวมันจะ drop ไหมนะอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็เลยแบบทำงานกับนนท์ก็จะกดดันตัวเองทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็พอได้ได้ได้รับ feedback ที่ดีในเพลงนี้ก็รู้สึกแบบโล่งใจแล้วก็ขอบคุณนนท์ขอบคุณ LOVEiS ด้วยค่ะที่ให้โอกาสตลอดเลยค่ะ
ก็ในมุมของตัวผมเนี่ยก็รู้สึกกดดัน เพราะว่าตอนแรกเราไปขำไอเดียพี่แอมไว้
เออ
ตอนที่ว่าพี่แอมบอกว่าจะเอาชื่อเรามาใส่ในเพลงอ่ะเรานึกไม่ออกจริงๆว่าเอ่อชื่อเรามันจะไปอยู่ในคำไหน แล้วเรื่องของเพลงมันจะมันจะเป็นเพลงประมาณไหนอะไรเงี้ยจนจนแบบได้ฟังเอ่อ demo แรกที่พี่แอมเขียนมาแล้วก็เนี่ยมีพี่ชนอะไรคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบยิ่งกดดันแล้ว เพราะว่ามันมันออกมาดีกว่าที่เราคิดไว้ แต่ว่าพูดตรงๆก็ไม่คิดว่ามันจะเดินทางมากันได้เป็น Music of the Year ของปีนี้ครับ ซึ่งมันก็ไกลกว่าที่พวกเราตั้งใจกันไว้มาก โดยลำพังพวกเราแค่รู้สึกว่าเออทำงานให้ดีในทุกๆครั้งเนาะพี่ๆเนาะ แล้วก็
ใช่
เออในว่าจะเป็นพิงแรกๆก่อนหน้านี้ที่ได้ทำงานกับพี่ๆผมรู้สึกว่าผมวางใจอุ่นใจทั้งทั้งกับพี่แอมพี่ชนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็ขอบคุณนะครับทางกิจกรรมวันนี้มากๆทางโตตี้นะครับ แล้วก็เอ่อขอบคุณทาง Love East มากๆ วันนี้มีเอ่อพี่จิ๊บพี่หญิงมาด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ที่ทำงานกันสนุกมากขึ้นในปีต่อๆไปอ๋อแล้วก็ขอบคุณเอ่อรางวัลนี้ด้วยครับ Male Artist of the Year นะครับ เป็นรางวัลที่พูดกี่ทีก็เขินทุกทีนะครับ แต่ก็ขอบคุณครับ
เพิ่งเพิ่งจัดไปค่ะเพิ่งจบไปแฟนซายเรา
เพิ่งอะไรนะ
แฟนทรายเพิ่ง
แฟน
อ๋อ
จบ
ตาย
fansign ใช่ครับ
เออ
เป็นศิลปินมานานเพิ่งมีครับ
อื
คือพูดไม่ไม่ใช่ว่าลืมหรืออะไรแต่แต่ไม่คิดว่าทำได้ เพราะว่า ตัวผมก็อาจจะ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำได้อะอืมอะไรอย่างเงี้ย
พอได้
แฟนๆก็ดีใจเลย แต่แฟนๆก็คือแบบดีใจเลยที่แบบเป็นฟังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมผมตกใจมากกว่าคือผมแค่รู้สึกว่าการ fansign มันดูเป็นดารามากๆอ่ะ
เออ
แล้วแล้วผมผมชินกับการที่คนเสียเวลามาเสียเงินมาดูคอนเสิร์ตเราซื้อบัตร resale ซื้อบัตรผีบางทีอยู่ข้างหน้าหรืออะไร อย่างน้อยมาเจอเราแล้วเราได้ได้โชว์ตอบแทนเขาอะแต่ว่างานเนี้ยมัน มันเซ็นอะแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนเขายังไงอะไรเงี้ยก็เลยวางจำนวนให้ได้มากที่สุด
อืม
ซึ่งหลังจากจัดงานไปแล้วเราได้รู้แล้วว่า ไม่มีใครเขาทำกันขนาดนี้อะไรเงี้ย เขาเซ็นกันร้อยสองร้อยผมจะไปพันเกือบพันสองครับ
เป็นพันอ่ะ
ใช่
เสร็จงานแล้วเป็นไงครับแบบ
มือแบบ
มือยังปกติ
เดี้ยงครับ แล้วก็เป็นไข้เลยเพราะว่ามันมันเหนื่อยเหมือนกันครับ
<laughs> จริงเหรอ เออ
มันเหนื่อยกว่าที่เราคิดไว้ มันเหนื่อยกว่าคอนเสิร์ตเดี่ยว เพราะว่า มัน ผมก็คุยด้วยแหละ ผมก็รู้สึกว่า อาจจะด้วยผมอยู่กับแฟนๆมานานอะไรเงี้ย แล้วก็พอมาทำอันเนี้ย ผมว่าสิ่งที่มันพิเศษสุดคือการที่ แฟนๆไม่ได้โตจากเราแบบ แบบ เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับอ่ะเขาโตกับในทุกๆก้าวของเรา เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า มันมีคุณค่า มันมีคุณค่า ประโยคบทสนทนาจึงไม่ใช่การแค่มาบอกว่าติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะที่แบบว่ามาเป็นศิลปินมันไม่ใช่มันคือการที่ชิ้นงานของเราทำงานยังไงกับทุกช่วงขณะชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไงคะ
โอตาเจฟเหรอ
แต่เจฟ
ตาเจฟก็แตะตัวทุกคนไปเรื่อยนะ
เออ
แต่เขาจับภาพกับคุณนะคะคุณนนท์
ข้างนอกนี่กรี๊ดกันบานเลย
เอาเหรอ
เออใช่
นะคู่กันเนี่ย
เขาเขาต้องจับอยู่แล้วเพราะว่าตาเจฟย้ายที่นั่งตัวเองมานั่งข้างๆครับ
เออ
ใช่
เออ
ก็
เสน่ห์เราดึงดูด
ก็ผมว่าไม่หรอกครับ ผมว่าหลักๆ คือแบบด้วยความมัน พอมันเกิดการเปลี่ยนผ่านนะครับ จริงๆ ข้างๆ ก็จะมีพี่วีวิโอเลตมีพี่ก้อยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นอายุพวกเรามากขึ้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบเอาจริง ๆ อาจจะดูเหมือนจริงๆ พวกเราก็ยี่สิบกว่ากันอยู่อะไร
อ่าพูดอีก
ก็เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ คุณติดแซวตลกไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
เออ
แต่ว่าหลักๆ ก็จะมีแบบน้องๆที่แบบสิบกว่าอย่างเงี้ยครับหรือจริงๆน้องๆบอยแบนด์บางคนก็อายุยี่สิบต้นแล้วนะ ซึ่งพวกเราก็คือเป็นพี่ปีเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน เพราะตอนแรกเขาจับแยกกัน จับแยกกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มเหงาเรื่อยๆ ก็เลยมานั่งรวมด้วยกันมากกว่าอะไรเงี้ยเออก็ก็สนุกดีครับ สนุกดีช่วยกันเชียร์อะไรเงี้ยแต่ละคนเพราะว่า ทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันในปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ยินดีกับทุกๆคนมากๆ จริง ๆ ครับ ยังไงก็อยากให้ฝากวงการ T-Pop หรือวงการเพลงไทยไว้กับทุกคนด้วย